สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาอัปเดต สถานที่เตรียมงานพุทธาภิเษกและวางศิลาฤกษ์อุโบสถวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงนะครับ มื้อนี้ญาติโยมก็ออกมาเสียหญ้ามาปรับหน้าดินมาทำความสะอาดบริเวณ นี่คือบริเวณที่สิวางศิลาฤกษ์ แล้วก็บ่อนนี้นะครับ บริเวณบ่อนนี้สิเป็นบริเวณอ่าจัดปะรำพิธีตั้งเต็นท์นะครับ โอ้หญ้าออกไปหญ้าออกไปหลายแล้วนะแปลนแล้ว <laughs> มื้อวานมื้อเช้านี้ยังอันนั้นหญ้าอันนี้อยู่ นี่ อันนี้มาแล้วนี่ เริ่มเริ่มเริ่มแปลนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งไกลๆเดี๋ยวเราไปเบิ่งไกลๆกันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับญาติโยมโนนสะแบงนะครับ นี่กำลังเสียหญ้า
นั่งเข้ามีแห้งกินไอติมเสียว่าเขา
เฮ็ดหยังแม่พาย
เสียหยา
เสียหญ้า <laughs> ออกบ่ล่ะ
ออกตัว
บ่แม่นสิเขียวดีกว่าเก่าบ่ <laughs>
บ่มันก็สิเขียวดีแน่อยู่นั่นละ
โอ้นี่ อืม โอ้ นี่ทั้งพูนแปลนแล้วเนี่ยทั้งพูนแปลนแล้ว
เสียออกจักน้อยพ่อมัน
บริเวณนั้นเป็น อ่ากุฏิกุฏิรับรองพระเถราจารย์ พระเถระนะครับบนนี้ก็สิลงโดมใหญ่อืมโอ้ ผู้เฒ่าผู้โอก็มาซอยกันหลายๆคนหลายๆท่าน
บ่แม่นค่ะลวกมันแม่นอยู่
เติมพลัง
คันเอาไปลวก
<laughs> ได้หยังน้อนั่นน่ะ
กินไอศครีมเพิ่นมา
ดิมมันบ่กิน
โอ้ไอ้ผู้ใดเป็นเจ้าภาพเนี่ย
แจก วิลาวันค่ะ
โอ้โยมวีบ่
ขัน
โยมวีเป็นเจ้าภาพสาธุสาธุ
หนูวิลาวันทองขันเป็นเจ้าภาพไอติมค่ะ
อืม มีแต่ผู้แข็งแรงแข็งแรง แม่น้อยประชาเติมพลังก่อนแม่สิงเติมพลัง
เกี่ยมันท่าผิวให้มันใหญ่พี่
ว่ามันสิบ่ละลายก่อนติอันแม่ครู
จะ
<laughs>
กินไปน้ำเฮ็ดไปน้ำน่ะ
อืม
พระอาจารย์
บ่เป็นตาได้พัดติเนี่ย
จะมาสิเก็บไปพัดพร้อมนี่แหละได้ประโยชน์ด้วยค่ะ
<laughs> ผักบุ้งเนี่ยเออ
ก่อนเสียต้นมันออกเอายอดมันก่อนค่ะ
<laughs> นี่ ฮะ
นี่ผักดอกอื้ออยู่หั่น
อันนี้แม่เงา มันสิย้อนแสงจักหน่อยเด้อนี่ นี่แม่เงา
อาจารย์ลงมาตากแดด
อืม อันนี้พ่อโคก
ลงมาตากแดดถ่ายรูปอันนี้ออกก็ออก
อัปเดต โอ้นี่เบิ่งบรรยากาศก็ครึ้มมาแล้วเด้อบัดนี้ <laughs>
คือมันยังบ่ทันแล้ว
บ่ฮ้อนติแม่พีช
ฮ้อนอยู่ค่ะมีครีมทาผิวบ่ค่ะ
โอ้ยป่านนี้แล้ว
เอาทามันก็บ่แม่บ่บ่ให้มันตึงดอกผิวสิเสีย
<laughs> คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวมา
ก่อนบุญ อันเพิ่นฟ้าวโพดย่านฝนตกพระอาจารย์ว่านี่ล่ะเลยบ่ได้นุ่งหยังดอกไม่ใช่ไล่เพิ่นว่ามาไปโลดอยู่แดดแล้วเพิ่นว่า
โอ้ นี่ เออ
มันก็เลยอยู่แดดตัว
แม่พีชบ่ใส่ฮอดเสื้อแขนยาว
แต่สร้างบ่หมวกก็บ่ได้ใส่เด้อค่ะเอ้ย
<laughs>
เราว่าอยู่แดดแล้วเรามาไป
อืม อันนี้ไอติม ไอติมพ่อ พ่อเลี้ยง มาออกโรงทานนำเนาะ โอ้ สาธุ สาธุนี่โรงทานไอติมเด้อ ผู้ใดมาวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่นี่ ไอศกรีมอร่อยอร่อยนี่ จากคุณพ่อบุญเลี้ยงบ้านคำเลี้ยงนี่เป็นเจ้าภาพไอติม อ่า ให้พิเศษเลย <laughs> เป็นจังไดยายสาย <laughs> คุณแม่สาย <laughs> คือได้นั่งเฝ้าจอบ <laughs>
นั่งเฝ้า
เติมพลังก่อนบ่
มาพักผ่อนนั่งหันก็เลยได้นั่งเฝ้าจอบ
เอ อ <laughs>
เขาไปเลี้ยงอาหารแล้ว
เติมพลัง อืม ฮาน่า อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยบ้าง
อร่อย <laughs> เป็นจังไดแม่น้อย <laughs> เป็นตาออกดีบ่
ดินเหนียวค่ะพระอาจารย์
โอ้ มันดินเหนียวเนาะ
ดินเหนียวฝนตกใส่หมดขึ้นืนี่
อ ม ทางนี้เป็นดินเหนียวเหนียว แต่คันหน้านี่เป็นตาทางไง อืม เนี่ยที่มันสิเป็นจั่งซี้นะครับ คือมันมันเป็นดิน เอ่อ ถม ถมมาอีกชั้นหนึ่ง ชั้นเก่าอันนี้แล้วล่ะ นี่ถมมาอีกชั้นหนึ่งก็เลยปรับหน้าดิน
อันบ่อยากเข้าแม่อยากได้เงินยี่สิบแม่ต้องจ่ายจ่ายเข้ากล้องเด้
<laughs> เป็นจั่งใด <laughs>
ค่ะฮ้อนแดดอยู่ค่ะพระอาจารย์
โอ้ สู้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 
จ้าเจ้าค่ะ
โอ้ สุดยอด สุดยอด ทีมงานโนนสะแบงเฮา อันนี้สร้างหลอดนี่ เทิงเฮ็ดแผงกั้น <laughs> ถางหญ้าพร้อม บ่เอาไปอั่นสามเขาบ่นี่
โอ้ยมันพ่อสิไก่พ่อเจียวแล้วพระอาจารย์เอ้ยอยู่มาน่ะ
<laughs> แม่นบ่ <laughs> เออ
มันสิขาบ่ได้ดอก
มันก็มาหลายเนาะ จักมาแต่ไสแหน่
นี่ว่า มาน้ำดินนี่แล้ว
เกิดโอ้ มันแม่นข้าวหรือหญ้าแท้เนี่ย
เขาเขาจ้านี่เขา
โอ้
เขา
อันนี้ผู้ซอยสี หายใจออกบ่น้อนี่นะ
โอ้ยฮี่ไว้ฮี่ไว้
<laughs>
ที่บ่มีเงินซื้อครีมกันแดด
อืม <laughs> ครีมกันแดดก็เอาบ่อยู่ว่าติ
เอาไว้มา
บาดนี้ก็ได้
มาตลกบ่ดอกหมวกไฟนี่
ว้าย บ้าโคตีจะลุก
จั่งใดแม่พรม
โอ้ยไข่อยู่
ฮะ
เฮ็ดน้ำหมูได้อยู่ไข่อยู่แข็งแรงดี
โอ
เออ้
ใครอยู่
แข็งแรงแล้วถือจอบถือเสียมได้ก็ถือว่าแข็งแรงแล้วเนาะ
เออไข่อยู่ เออเออแข็งแรงอยู่เออสู้สู้
เต้นเต้นจังหวะน้ำนี่
เออ
เออโอ้ยบ่ต้องย่างเรื่องเต้นน่ะนะ
ล่ะ
<laughs> น้องพระอาจารย์ย่านแต่ว่ามีดนตรีนะวะ
<laughs> เออ
เออ
นั่นนะ มีแต่ผู้แข็งแรงแข็งแรง เอาแม่นหยังหั่นน่ะ หมวกตินั่นน่ะ
หมวกแล้ว
หมวก
โอ
เนาะ
แล้ว
้
ว่าแต่ว่าคู่นี่แก่เสียสู้
ว่าอยู่แดดแล้วเนาะว่าอยู่แดดแล้วมาไป
แม่ไล่กัน
แก่เสียสู้กันยังว่า
โลด ว่าอยู่แดดแล้วก็บ่ได้ใส่หยัง
บอกเอาหมวกก็บ่เอาเว้ย
สูงไว้รถ
เอ
เฮ็
อ
วัยรุ่นเนาะ
ดไปตลกตะแลงดีดอก
เออ
เออบ่มีผู้วัยรุ่นซ้ำ
นั่นคู่น่ะ
นี่ก็
แล้ว
ก็ได้หัวก็ได้นั่นน้ำกัน
อีกผู้หนึ่งนี่อันนี้แม่เมฆ อันนี้เป็นยามเฝ้าวัดตัวนี้ <laughs> แม่นิ่มได้หยังบัดเนี่ย
ได้น้ำถวายเพลค่ะ
โอ้ น้ำน้ำอีหยังนั่นน่ะ
น้ำลำไยค่ะ
โอ้ น้ำลำไย
ค่ะ
ถวายเพล เอา เอานี่บ่ บันทึกนี่บ่ กับแท่นศิลาฤกษ์นี่บ่ เอาเข้ามาซั่นนะ แบ่งมาฝั่งนี้นำแหน่ เออ
มาแม่เอา
อ่า เดี๋ยวปิดคลิปก่อน เอา เอาปิดคลิปฝากประชาสัมพันธ์งานแหน่ เอาประชาสัมพันธ์งานซอยกันแหน่
ค่ะ
เออ
เชิญเด้อค่ะญาติมีสุผู้สุคน มาร่วมกันเฮ็ดบุญเด้อค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจะวางศิลาฤกษ์แท่นหมองนี้ล่ะค่ะ
อ่า
หมองวางศิลาฤกษ์มาร่วมบุญกันหลายๆเด้อค่ะหลายแรงหลายศรัทธามันหังเกิดเป็นเม็ดเงินเม็ดบักใหญ่ก้อนบักใหญ่ดอกค่ะ เชิญเด้อค่ะ สุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
สาธุ ฝากเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้เป็นเจ้าภาพแผ่นทอง ชื่อนามสกุลทั้งเบิดสิฝังอยู่ในนี้ สิบ่ย้ายไปไส เพราะว่าแท่นพระประธานก็สิอยู่ ก็สิทับแท่นศิลาฤกษ์นี่ไว้เลย เพราะฉะนั้น ผู้ใดบ่ทันได้เป็นเจ้าภาพแผ่นทอง มาร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นทองนำกัน
ฟังนี่ไปใส่บ่ได้เลย
<laughs> เออ พระเพิ่นก็สิสวดให้อยู่นี่ได้บุญได้กุศล นะ ฝากแหน่เด้อทุกท่านทุกคน เดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิ่งเรื่อยๆ อัปเดตเรื่อยๆ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคน สาธุ สาธุ